สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคของพวกเรานะคะ กับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์และ
อาจารย์ทิพย์เลขมงคลค่ะ
ค่ะ ก็แนะนำตัวเองเลยค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาเชิญค่ะ
ค่ะอาจารย์ทิพย์ อาจารย์ทิพย์เลขมงคลนะคะ เป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ
อือฮึค่ะ
และเป็นที่ปรึกษาด้านมือถือแห่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้สัญจรหลายที่อยู่นะคะ
ค่ะ
และเป็นผู้ช่วยอาจารย์ต่ายอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณอยู่ซอยสุข
สมาคม
สมาคมโห
โหราศาสตร์
โหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์
นานาชาติ ค่ะ
และที่
ชมรมโหราโพธิญาณ
ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ ค่ะ และอาจารย์ต่ายค่ะ
ค่ะนะคะ ส่วนอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมอาสมเจษฎาซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยาปิ่นเกล้าสอนอยู่ประจำวันศุกร์นะคะบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเลขที่หนึ่งค่ะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์
ค่ะ
นะคะ สอนอยู่ประจำวันอาทิตย์เกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัสนะคะ ทั้งสองที่สอนเกี่ยวยิปซีบอกได้เลยว่าวิชานี้เป็นวิชาที่แปลก
ค่ะ
และน่าสนใจมากๆนะคะ แล้วก็หาเรียนยากด้วยนะคะ เพราะครูบาอาจารย์ของเรารวยแล้วเลิก <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะมามาเรียนกันนะคะ
ค่ะ
บอกได้เลยวิชานี้ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะนะเอ่อค่าเรียนก็แสนจะถูก แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเรียนไว้เดี๋ยวเปิดเรียนเมื่อไหร่เราจะแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือชมรมโหราโพธิญาณอยู่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดซึ่งตอนนี้เราสอนอยู่เกี่ยวกับเรื่องของอักษรรูนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บอกได้เลยว่าอักษรรูนเป็นอักษรที่ไม่ธรรมดาจริง
ค่ะ
แล้วก็สุดยอดมากๆนะคะ
ค่ะ
โดดเด่นจริงๆนะคะ กล้าพยเรากล้าที่อยากจะเปิดเผย กล้าที่อยากจะสอนนะคะบอกได้เลยว่ามันสุดยอดค่ะนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นวิชาที่เจ๋งอะค่ะ นักเรียนยังสะดุ้งเลย
ค่ะ
เนาะประมาณนี้
ยังเรียนไม่จบแต่สามารถทำนายได้แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ ส่วนช่วงเช้าที่ชมรมโหราก็จะเป็นอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวสอนเจ็ดตัวเก้าฐานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เกี่ยวกับพื้นฐาน
ค่ะ
ท่านใดสนใจก็ขอเชิญค่ะ
ค่ะ
อันนี้ปะ <laughs> นะ โอเคค่ะ
ค่ะ
นะ ก็ท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ ก็
ค่ะ
คงจะมีสมาชิกเราหลายๆคนที่รวยรวยรวยกันในคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้เนาะอ่ะเรามาดูยอดเอ่อเมื่องวดที่แล้วกันดีกว่า
ค่ะ
นะนะว่าเอ่อเลขเด็ดตาทิพย์ของงวดที่แล้วนะคะ
อ่ะเราถือให้ค่ะ ค่ะ
เลขเด็ดตาทิพย์ของงวดที่แล้วเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
เลขที่ออกสี่ สี่ หก
ค่ะ
ข้างล่างเจ็ด เจ็ดนะคะสามตัวล่าง
ค่ะ ค่ะ
สอง ห้า แปดนะคะ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็คือเจ็ด สอง หกนะคะสามตัวล่างสองชุดสามตัวบน
ค่ะ
แล้วก็สองตัวล่างค่ะนะคะ
ค่ะ
งวดนี้เข้าเยอะหน่อยนึงนะคะ
ค่ะ
เข้าสามตัวบนสองตัวล่าง
ค่ะ
แล้วก็สามตัวล่างด้วย
ค่ะ
นะคะ บอกก็ได้เลยว่า โอ้โห มันสุดยอดเลย แล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ
เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราบอกเลยค่ะว่าสี่สวยค่ะ อาจารย์ชอบสี่
ค่ะ
สี่อะไร สี่หก อาจารย์ชี้อย่างนี้เลยนะคะ สี่ห้า
ค่ะ
สี่หก ถ้าใครติดตามผลงานของอาจารย์จะเห็นเลยค่ะว่าอาจารย์พูดเยี่ยงนั้นจริงๆนะคะ
ค่ะ
และอาจารย์ก็พูดเล่นอยู่กับอาจารย์เตี๋ยวค่ะ ว่า
ว่าสวยในซอย
สวย สวยไปไหนล่ะ สวยที่สุด สวยที่สุด สวยในซอย ซอยใครล่ะ ต้องเป็นซอยของอาจารย์ต่ายอย่างแน่นอนค่ะ ซอยอะไร
ค่ะ
ซอยเจ็ดเจ็ดนั่นเอง
เจ็ดเจ็ดค่ะ
แล้วก็เข้า แล้วเราพูดอยู่หลายคลิปนะคะ
ค่ะ
ก็มีแฟนคลับหลายคนเลยที่รวยกันหลายคน
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเขาจดกันทุกคำพูดทุกคำพูดเลยค่ะ
ค่ะ
เนาะ ประมาณนี้ค่ะนะ
ค่ะ
ก็ต้องยินดีด้วยกับสมาชิกหลายๆคนที่รวยๆกันนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ
ค่ะ
หรือจะเป็นทักษาพารวยนะคะ
รักษาพา
ทักษาพารวยนะคะ เราก็ให้ สี่หก นี่
เห็นไหม
เต็มๆเลยค่ะเพราะอาจารย์บอกแล้วค่ะว่าสีสวยก็สวยจริงๆนะคะ
มันเป็น อืม ค่ะ
ซึ่งอาจารย์จะบอกถึงเลขเด่นต่างๆขึ้นเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ประมาณ
ค่ะ
ประมาณนี้เลยนะคะ และถ้าใครติดตาม เอ่อ เลขดา เอ่อ หวยฮานอย หวยฮานอย
ค่ะ
นะคะ งวดวันนี้เลยที่อาจารย์ให้นะคะ
ค่ะ
ออกสดๆเลยค่ะ เมื่อเช้าเราอัดรายการกันนะคะ
ค่ะ
เลขอาจารย์บอกว่า เก้า สวยค่ะนะคะ
ค่ะ
เก้า สวย หวยก็ออก สี่ แปด เก้า ข้างล่าง
อืม
เก้า เออ ข้างล่าง เจ็ด เก้า ค่ะ แบบนี้เลย
อื
เป๊ะเป๊ะไม่
ม
ไม่ ไม่ ไม่เชื่อก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ
ค่ะ
สี่ แปด เก้า ข้างล่าง
ค่ะ
เจ็ด เก้า ตรงๆเลยค่ะ เพราะอาจารย์บอกแล้วว่างวดนี้เด่น
ค่ะ
เก้า เด่นทั้งบนและเด่นล่างเลย เห็นไหมคะ ถ้าอยากได้แบบนี้ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะเพียงแค่คุณเข้ามาสมัครเป็น
ค่ะ
วี พี กับอาจารย์ต่ายนะคะ
ค่ะ
บูชาหินสามเส้นนะคะ อาจจะเป็นไม้เศรษฐีหนึ่งเส้นนะคะ อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะจะมีตัวเลขขึ้นอยู่บนไหม คุณก็สามารถเข้ามาบูชาหินได้เลย
ค่ะ
หรือจะเป็นตะกรุดยกฐานะค่ะปรับเปลี่ยนจากฐานะพออยู่พอกินเป็นฐานะเศรษฐีเลยค่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงค่ะ เป็นตะกรุด พระพิฆเนศนะคะหรือจะเป็นหยกเขียวนะคะ
ค่ะ
หยกเขียวหรือ หยกขาวแบบนี้เป็น
ค่ะ
ปีเสียหยกขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นปีเสียหยกน้ำผึ้ง
ดอกน้ำผึ้ง
นะคะ หรือบางท่านบอกว่าไม่ค่อยสะดวกเลย พอดีฉันทำงานใส่กำไลข้อมือเยอะๆไม่ได้ไม่ถนัด
ไม่ถนัดค่ะ ค่ะ
ก็มาเป็นสร้อยคอหยกขาวนะคะ
ค่ะ
หรือสร้อยคอหยกเขียวแบบนี้นะคะ หรือนี่เลยค่ะ
ไว้สวดมนต์
ไว้สวดมนต์ค่ะรูปประคำร้อยแปดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้านล่างก็จะห้อย น้ำเต้าดูดซับนะคะ
ค่ะ
เป็นหยกขาวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
หรือบางท่านบอกว่าอยากได้เป็นแบบตั้งโต๊ะดีกว่า เอาไป เออ เออ เอ๊ะ ทำไมข้างนอกมืด <laughs> เอาไป เอ่อ เป็นของกำนันของฝากได้ไหมได้
ค่ะ
เป็นหินออกซิเดียนค่ะนะคะ เอ่อ เนื้อตันนะคะ
ใส่ใส่พานบูชาดีๆเนาะ
ใส่พานบูชาดีๆ เหมือนคุณเฉลาค่ะก็จะรวย
แล้วสวดมนต์ไปด้วย
ก็จะรวยและถูกหวยกันเนาะแล้วก็ตรงนี้สลักคำว่าฮกลกซิ่ว
ค่ะ ค่ะ
ฮกลกซิ่วหมายถึงเดชอำนาจบารมี โชคลาภวาสนาเงินทอง อายุยืนและลูกหลานเต็มบ้านเนาะนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้เราจะได้มีอภิชาตบุตรเกิดขึ้นในครอบครัวของเรา
และแถมโชคดีอะนะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาอย่างเฮงๆเลยนะคะ
เรื่องโชคลาภเนี่ยสำคัญเลย
ท่านใดก็สนใจก็ขอเชิญ เพราะตอนนี้จำนวนของเหลือน้อยแล้ว
เกี่ยวกับสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
อ่าได้หมดเลยค่ะนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าฮกลกซิ่วเนาะ
ค่ะ
ก็มีเรื่องของเครื่องหมายของคำว่าสุขภาพด้วย
ค่ะ
นะนะคะ ประมาณนั้นก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆกันนะคะ กับหมายเลขของอาจารย์ต่ายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็งวดที่แล้วก็ถ้าใครฟังไม่ทัน แนะนำว่าให้รีวายย้อนไปย้อนมากลับไปกลับมาฟังแล้วจดจดจด
ค่ะ
ซึ่งจะมี
ดูหลายๆรอบ
สมาชิกหลายคนเลยค่ะที่รวยเนาะ
ค่ะ
อย่างพี่สุจินดานะคะ
ค่ะ
ก็ถูกหวยกับเราก็บ่อย
บ่อยค่ะ
เนาะนะคะเขาก็มาฟังแล้วก็มาเรียนด้วยกับวิชาดาวนำโชคนะคะ
เป็นนักเรียนด้วย ค่ะ
มาเรียนหลาย
เรียนทุกคอร์สเลย ค่ะ
เนาะประมาณนั้น
ไม่แบบ ไม่ใช่ว่าแบบเต็มคอร์สหรือแบบ
อืม
แยกคอร์ส เขาเรียนทุกคอร์สเลย
ค่ะ ประมาณนั้นเลยก็ท่านใดสนใจก็ขอเชิญ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าวิชานี้เป็นวิชาที่แปลกและมีอาถรรพ์
ค่ะ
นะคะ มันเหมือนกับว่าคนที่ต้องฝักใฝ่จริงๆ คนที่มีความสนใจจริงๆ
ค่ะ
จึงจะสามารถใช้วิชานี้อย่างแน่นอนค่ะซึ่งในเลขเจ็ดตัวงวดที่แล้วเราเพิ่งสอนไปนะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณจับตาดูคุณจะเห็นเลยค่ะว่ามีสี่หกอยู่ในเลขเจ็ดตัวด้วย
ค่ะ
เนาะ ถ้าคนฉลาดจริงนะคะ นี่ต้องพูดอย่างนี้ เพราะมันแฝงด้วยเลสไนเยอะแยะเลย ซึ่งอาจารย์ก็สอนอยู่ในบทเรียนไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ก็เหมือนว่าเป็นโชคด้วยไหมคะอาจารย์
นะ ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วแต่ว่าใครเขาจะฟังได้เนาะ
ถูกต้อง ค่ะ ก็จะมีคุณอะไรนะที่เป็นผู้จัดการนะจำชื่อไม่ได้ละ
ค่ะ
เนาะนะคะ ก็เข้ามาเรียนก็ถูกเลขจากบนหน้ากระดานที่อาจารย์ชี้ว่าสี่หก
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เมื่อคุณเรียนแล้วคุณเอามาประกอบกับวิชาที่อาจารย์สอนไปบอกได้เลยค่ะ คุณยังไงคุณก็ถูก
ค่ะ
เนาะประมาณนี้ค่ะนะ แล้วก็หลายคนเลยนะคะ
อืม
ที่มีความโชคดีเกิดขึ้น ก็ไม่รู้จะนึกไม่ออก
แต่ถ้าเกิดว่าเรียนแล้วคิดไม่ได้ก็เข้า วี ไอ พี ไปเลย
จ้ะ
นะคะ
นะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
อาจารย์จะได้ อาจารย์ต่ายจะได้เน้นเลขให้
ใช่ จะได้เน้นๆเลขให้ไปจะได้จบเนาะบางนั้นนะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ตามนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้โชคดีรวยๆเฮงๆ สำหรับงวดนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ สำหรับงวดนี้งวดของวันที่หนึ่งเมษายนตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ตัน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 
นะ ประมาณนั้นเต้นเต้นนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ศูนย์ สี่ ห้า
ค่ะ
แปด หก หนึ่ง สอง แต่เผอิญว่างวดนี้อาจารย์ตัดใจไม่ขาดเลย อืม คิดแล้วคิดอีกดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกในเลขสามอะค่ะ ถ้าท่านไม่ชอบก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ
อืม
แต่เผอิญ กลัวจะไม่เอาแล้วมันจะเสียดาย
อืมรักพี่เสียดายน้อง
รักพี่เสียดายน้องจริง ขอแล้วกันงวดนี้ขอ
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ให้ทุกงวดนะคะ
ค่ะ
ปกติเราจะไม่มีตัวนี้ แต่งวดนี้เราขอแล้วกันแล้วกัน เพราะว่าตัดใจไม่ขาดเลยจริงๆนะคะ
ค่ะ
งวดนี้เด่นๆที่อาจารย์มองก็คือเลขศูนย์ค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็คือ ศูนย์ สี่
ค่ะ
ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด
ค่ะ
ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์ สอง แล้วก็ ศูนย์ สาม ค่ะนะคะ
ค่ะ
อีกหมายเลขหนึ่งค่ะ เลขแปด
ค่ะ
ค่ะ แปดอะไร แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด ห้า
ค่ะ
แปด หก แปด หนึ่ง แปด สอง แล้วก็ แปด สาม ค่ะ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะคะ เลขสี่ค่ะสี่อะไร
ค่ะ
สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด สี่ หก สี่ หนึ่ง สี่ สาม แล้วก็ สี่ สอง ค่ะ
ค่ะ
นะ ตามนี้เลยค่ะ อ่ะแคปหน้าจอใกล้ๆนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
นะ ก็ตามนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่งวดนี้อาจารย์ขอละกันเนาะ เพราะปกติเราก็ไม่ได้ให้นะคะ
ค่ะ
นอกจากเป็นเคสกรณีที่มันยากจริงๆ
อืม
ตัดใจไม่ขาด ก็ต้องขอกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ให้ทั้งหมดทุกตัว เราเราก็บอกแล้วว่าเด่นอยู่แค่นี้
ค่ะ
แต่ขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ
อืม
อ่า ศูนย์ สาม อย่างนี้ค่ะ แปด สาม อย่างนี้ค่ะ สี่ สาม แบบนี้เองเนาะ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบจะตัดทิ้งก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
ตามนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ โอเค ขออนุญาตวางละกันเนาะ
ค่ะ
นะคะ ก็มีหลายท่านที่รวยรวยเฮงๆ เมื่อรวยแล้วสิ่งที่แนะนำก็คือสวดมนต์ไหว้พระศีลทานภาวนา
ค่ะ
เพราะเงินเงินหวยเนี่ยมันเป็นเงินร้อน
เงินร้อนค่ะ
นะคะ ดังนั้นคุณต้องหมั่นสวดมนต์ศีลทานภาวนา
ไม่ใช่เงินญี่ปุ่น
มันค่ะ ไม่ใช่เงินเยน
<laughs>
เออนะคะ แล้วเลขก็แรงจริงๆค่ะงวดนี้ที่อาจารย์มองหลักๆเลยน่าจะมีแปด
ค่ะ
มีศูนย์ แล้วก็มีสี่ สามตัวเนี้ยเบอร์
อืม
แรงมากเลย เป็นเบอร์ที่แรงมากเลย
อืม
เบอร์อะไรรู้ไหม แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นงวดอื่นน่ะ
ค่ะ
ศูนย์อาจจะดับ นะคะ เวลาคุณกดพัดลมนะ
อืม
คุณเกิดเบอร์สามแรงใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> แล้วศูนย์ก็ดับ <laughs> จริงไหมล่ะ
จริงค่ะ ไปถึงพัดลมเลย
เอ๊ะ รู้ รู้สึกเราจะมุก มุกแป๊กไง เนาะ ประมาณนั้น ก็คือ สามตัวนี้อาจารย์ว่าเลขมาแรงค่ะลองดูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คิดว่างวดนี้ยังไงคุณได้สัมผัสความสุขกับไอ้สามตัวนี้แน่นอนค่ะ นะจ๊ะ อืม
คือหมายถึงว่าจะได้สวนกระแส โลกโลกร้ายไหมจ๊ะ
โอ้ ก็คงประมาณนั้นเลยนะคะ
นะ
ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าติดขัดติดปัญหาอะไรก็สามารถกิ้งก้างที่มาหาอาจารย์ได้ค่ะที่หมายเลขนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็หมายเลข ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก นะคะกับ
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ นะคะ พอเข้า ไอ ดี ไลน์ แล้วพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้แล้วเลือกเอานะคะ
ค่ะ
สามอย่างค่ะ
ค่ะ
ตามที่คุณชื่นชอบนะคะ
ค่ะ
จ้ะ แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะเรียนหนังสือนะคะ อยากจะเรียนอยากอะไรก็ติดต่อเข้ามานะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกวิชาหนึ่งคือวิชาการหาเลขดาวดับนะคะ ในวิชาดาวนำโชคของพวกเรา
ค่ะ
ก็งวดนี้อาจารย์ของงดก่อนละกันนะคะ ไม่พร้อม เพราะว่าหนึ่งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นไม่ทราบว่าจะโดนปิดอีกไหมนะคะแล้วก็
ค่ะ เดี๋ยวจะมีโรคสองบาทอีกไหม
เดี๋ยวจะมีโรคสองบาทเกิดขึ้น
<laughs> อันนี้โรคระบาดอยู่
<laughs> ทำไมต้องโรคระบาด
ค่ะ
มันถูกขนาดนั้นเลยเหรออืม
โรคระบาด
เนอะประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ
ก็คือเข้ามากันละกันนะ แต่ขอชี้แจงนิดนึงค่ะ เอ่อ วิชาดาวดับ การหาเลขดับบนดับล่าง การหาเลขเด่น ที่อาจารย์บอกว่าเลขตัวนี้เด่น
ค่ะ
เลขตัวนี้เด่น ทำไมถึงเด่นนะคะ คุณเอาเลขตัวนี้เข้ามาจับแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งวันนี้อาจารย์ของงดก่อนนะคะ เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็บวกกับปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหลายๆอย่างที่เข้ามาเนาะ
ค่ะ
ก็เลยขอเบรกไว้ก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
ท่านใดอยากเรียนรอไปก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนถ้าท่านใดสนใจในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
ของอาจารย์ทิพย์ที่หมายเลขค่ะ
ค่ะ ศูนย์เก้าเก้า หกหกห้า หกสี่สองหก นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ทิป เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้า ที เอช ไอ พี
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าตัวเล็กนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ท่านใดสนใจก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่า เอ่อ บอกบุญยังบอกไปแล้วเนาะ
ยังไม่บอก
อ๋อ ยังไม่บอกขอโทษค่ะ
ยังไม่บอกบุญค่ะ
นะ ก็บอกบุญกันก่อน เพราะว่าเงินน่ะมันเป็นเงินร้อน เราก็ต้องขยันทำบุญกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ อาทิตย์หน้า
ค่ะ
นะคะ เราก็จะไปเที่ยวอยุธยากัน <laughs> ทำบุญค่ะทำบุญไม่ได้ไปเที่ยวทำอะไร
ค่ะ
ไปทำบุญกัน
ค่ะ
นะ ก็แต่บอกบุญก่อนนิดนึง วัดระฆังเรายังทำอยู่นะคะ
ค่ะ
ท่านใดที่ยัง เอ่อ อยากจะทำกับเราก็ยังทำได้
เพราะว่าใช้งบประมาณเยอะนะคะ
ใช้เยอะค่ะ หลายแสน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ยังไม่ ไม่เต็มนวลจำนวนเงินเลย
ค่ะ
นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า
สามารถเติมได้เรื่อยๆค่ะเพราะยังยัง
เข้ามาได้เรื่อยๆค่ะก็
ยังไม่เสร็จเนาะ
ยังไม่เสร็จหลังคากำลัง หลังคากำลังปูหลังคาโบสถ์กันอยู่ยังไม่เสร็จค่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอ่อใครอยากทำ เพราะว่าปัญหาเรื่องของระฆังเนี่ยหมายถึงชื่อเสียงนะคะการถูกหักหลัง
เป็นบุญสูงส่งด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะอยู่บนยอด <laughs> อ่า
อยู่บนยอด ยอดโบสถ์นะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ อ่า ใครถูกหักหลัง อ่า เสื่อมเสีย ถูกให้ร้ายไปสีซุบซิบนินทา
ค่ะ ค่ะ
ใครที่มีดาวอาทิตย์เสีย ก็สามารถทำเรื่องของระฆังได้นะคะ และแห่งที่สองค่ะ ก็คือการทำบุญสร้างปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดที่วัดคลองคูจังหวัดพิจิตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ก็เข้าไปร่วมแล้วสององค์
ค่ะ
แต่ตั้งใจไว้ว่าจะทำสักสามองค์ แต่ดูงบประมาณก่อน
ค่ะ
แต่จองไปแล้วสององค์ ก็คือปู่ฤาษีนารอด
ค่ะ
เหตุผลที่สร้างปู่ฤาษีนารอด เพราะว่าเราเป็นลูกหลานท่านในเรื่องของการเป็นนักพยากรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็คือสร้างปู่ฤาษีไว้ให้คนกราบเคารพก็คือปู่ฤาษีนารอดนี่เอง
ค่ะ
อีกองค์หนึ่งนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจ เอ่อ เศรษฐกิจหรือโรคภัยไข้เจ็บที่มันลุกเล้าเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
โรคระบาดนี่แหละเนาะ ก็คือโรคโควิด โควิดนะคะ สิบเก้า
โควิดสิบเก้า
ก็ ใช่อาจารย์ก็เลยคิดว่าจะทำ
ค่ะ
เอ่อ ปู่ฤาษีชีวกะโกมารภัจนะคะ
ค่ะ
หรือหมอยาเรานี่เองเนาะนะคะ
ค่ะ
ใครร่วมปัจจัยก็ขอเชิญ อีกองค์หนึ่งกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็คือปู่ฤาษีนาคราชค่ะ
ค่ะ
นะคะ ประมาณนี้
ค่ะ
ก็สร้างอยู่สามองค์ แต่ดูก่อนนะคะ ดูงบก่อนเพราะว่า
ทั้งทั้งหมดสี่ อ๋อ อีกบุญหนึ่งยังไม่ได้บอกนะ
เพราะว่าตอนนี้บุญเราเยอะมาก
สี่ต้องสี่บุญ
ต่อ ต่อคิวยาวเป็นหางว่าวเลยเนาะนะคะบุญที่สี่ค่ะเป็นบุญบ้านหลังสุดท้าย
ค่ะ ค่ะสี่บุญ ค่ะ ค่ะ
นะคะ อาจารย์ทิพย์ทราบไหมคะว่าบ้านหลังสุดท้ายคืออะไร
พระเมรุ
อ่า เมรุค่ะ ก็คือเมนนี่แหละค่ะ นะคะ การสร้างเมนเผาในวันที่เราสิ้นชีพนี่เอง
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่มีดวงเกี่ยวเรื่องอุบัติเหตุผ่าตัดผ่าเจาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดวงที่ไปสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของ เออ เมนนะคะ เอ่อ ซึ่งเมนเนี่ยเราไม่ได้หาหาการปลูกสร้างได้ง่ายๆ
ค่ะ
ไม่เหมือนโบสถ์ โบสถ์นี่บ่อยนะ
ค่ะ โบสถ์บ่อยค่ะ
โบสถ์วิหารศาลาการประเรียนอะไรพวกเนี้ยยังไงเขาต้องมีนะคะ
เพราะว่าบางวัดก็ ก็ไม่ ไม่มีเมนเนาะ
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
เราก็เห็นจังหวะโชคดีเราก็อยากไปร่วมบุญนะคะ ก็อาจจะจัดกองผ้าป่าไปถวายให้กับวัดเขากวดนะคะ ที่จังหวัดราชบุรี
ค่ะ
หัวเราะอะไรคะ
ค่ะเตี๋ยวซน ทำกล้องขยับ <laughs>
<laughs> เนาะ ก็ประมาณนั้นก็คืออยากจะทำพระเม
ค่ะ
เอ่อ เมนเผาศพให้กับพวกเราหรือบ้านหลังสุดท้าย
ค่ะ หลังสุดท้ายจริงๆนะเนี่ย
นะคะ ค่ะ เพราะว่าอยู่หลังสุดท้ายแล้วก็ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะทำบ้านหลังสุดท้ายให้ โดยเฉพาะคนที่มีเรื่องปัญหาสุขภาพที่ไม่แข็งแรง
ค่ะ
นะคะ เรื่องอุบัติเหตุผ่าตัดผ่าเจาะคราวเคราะห์ต่างๆ
ค่ะ
ก็สามารถมาแก้ไขตรงนี้จุดนี้ได้
ค่ะ เหมือนเหมือนสะเดาะเคราะห์ไปด้วยนะสะเดาะสะเดาะเคราะห์ใหญ่เนาะ
อ่ะประมาณนั้นเลย เคาะ อืม เคาะใหญ่เลยค่ะ เคาะไง ป๊อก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  อย่างงี้เคาะใหญ่
ค่ะ
<laughs> แหมตลกไม่เลิก
ค่ะ
<laughs> นะ ประมาณนั้น แล้วก็อีกอันนึงค่ะ
ค่ะ
ก็คือการเข้า เอ่อ งานประจำปีของวัดถ้ำพระธรรมาสนะคะ
ค่ะ
ก็จะเชิญพระเกจิ
ค่ะ
เอ่อ พระไม่ใช่พระเกจิพูดผิดค่ะ
อืม
เป็นพระปริวาสนะคะ เข้ามาปฏิบัติธรรมนะคะ
ค่ะ
ในเดือนหน้าเนาะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะแห่กันไปทำบุญกัน แต่ก็ต้องดูปัจจัย
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ปัจจัยน้อย น้อยมากเนาะ ไม่ไม่ไม่ได้เยอะเลย
สร้างโบสถ์
เพราะเราเอาเงินไปทำบุญหลายอย่าง
ฤาษี
ก็ล่าสุดก็คือเงินก้อนใหญ่ก็คือไปทำ
ระฆัง
อ่า สถานที่ปฏิบัติธรรมให้กับยุวพุทธนะ
เอ๊ะ ทั้งหมดมันห้าแล้วใช่ไหมอ่ะ
หนึ่งแสน สี่ค่ะ
สี่
สี่ที่เนาะ ก็
มี
วัดระฆัง
วัดระฆัง
ปู่ฤาษี แล้วก็ เอ่อ
วัดเขากรวด
วัดเขากรวด
แล้วก็วัดวัดถ้ำพระธรรมาส
วัดธรรมาสน์ สี่ที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะ พูดเองก็ลืมนะ <laughs> จ้ะ
บุญเยอะค่ะบุญเยอะค่ะ
บุญเยอะนะคะ ก็เป็นบุญใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะคะแต่บุญที่เราเร่งๆกันทำตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
เอ่อ ระฆัง
ระฆังบนโบสถ์
นะคะ แล้วก็ เอ่อ อะไรอ่ะ เอ่อ เมนเผาศพเนี่ยนะคะ
บ้านหลังสุดท้าย
เรา บ้านหลังสุดท้ายเนี่ย เราพูดเมนมันก็ดูน่ากลัวเนาะ
ค่ะ
บ้านหลังสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
เราจะไปทำกันวันที่ ยี่สิบแปด ทอดพระป่าที่นั่นค่ะ
ยี่สิบแปด อ๋ออ๋อค่ะ
ยี่สิบแปด นะใครอยากร่วมก็ขอเชิญเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะ แล้วก็ร่วมบุญกัน แล้วก็ถ้าใครสะดวกจะไปทีมงานกับพวกเราก็ได้ เราจะเอารถตู้ไปหนึ่งคัน
ค่ะ
รับจำนวนจำกัด เพราะว่าช่วงนี้สุขภาพอาจารย์ต่ายไม่ค่อยดีนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจนั่นแหละ เนาะ
อืม
ก็เหนื่อยง่าย ดังนั้นช่วงนี้เราจะงดเรื่องของการออกอีเวนต์
<chuckles>
<laughs> นะ เพราะว่านี่เริ่มเหนื่อยแล้ว พูดมากๆนี่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วหลายคลิปนะคะ
ค่ะ
ก็เราเอาแค่รถตู้คันเดียว แล้วก็ใครอยู่แถวนั้นอยู่ใกล้กันก็ไปเจอกันตรงนั้นก็ได้ แล้วก็ใครจะไปก็มาเข้ามาจองชื่อกับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ นะ <laughs> มองหน้าแล้วอาจารย์เตี๋ยวเนาะ สิบห้าคนเองเตี๋ยวก็แหมทำมองเนาะ
<chuckles> ค่ะ
เออ เดี๋ยวมาปนกับเงินเราก็วุ่นวายอีก อืม นะ สิบห้าคนนะคะเราไม่เอาไปเยอะเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนอื่นไหวแต่อาจารย์เองอะค่ะ หัวหน้าทีมไม่ไหวเหนื่อย
ค่ะ
นะคะ เอาโอเคค่ะ พูดมากแล้วเริ่มหอบละ
ค่ะ
โอเคเอาแค่นี้ละกันนะคะ
ค่ะ
แล้วพบกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
และกดระฆังที่มีสองขีดค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะอยากได้ยอดวิว
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ยอดผู้ติดตามเยอะๆ เพื่อจะได้แพลทินัม
โล่แพลทินัม
โลแพลทินัมนั่นเอง
ช่วยๆหน่อยนะคะ
ช่วยหน่อยค่ะ
ค่ะ
พอได้แสนคนละไม่รบกวนแฟนคลับที่น่ารักของพวกเราแล้วใครกดไลค์
<chuckles> ค่ะ
กดแชร์ กดติดตาม และกดระฆัง อาจารย์ขอให้คุณรวยรวยรวยสาธุ
รวย ค่ะ รวย
<laughs> ค่ะ เนอะ อาจารย์กดไปแล้วค่ะ หลายอันเลย <laughs> นะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งช่วยกันนะคะ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หอบละ ไม่ไหว